สวัสดีครับ ผมมือพิณเมืองอุดรนะครับ มื้อนี้ก็สิมาอ่านรีวิว อุปกรณ์การอุปกรณ์ดนตรีของผมนะครับ ครับ เราไปเบิ่งกันเลยครับว่ามีหยังแหน่ นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นกีตาร์นะครับ นี่ กีตาร์หยังล่ะ รุ่นหยังบุบ่มีรุ่นครับ <laughs> กับพิณ มือข้างหนึ่งก็ใส่บ่ได้ครับ แขนหักครับ
จะลงไปเนี่ยรอ
โอ้โอ้อันนี้ก็คือพิณโป่งที่เฮ็ดเองนะครับ <laughs> ที่ที่ ผู้พลมือพิณนักครูพลวัตสอนผมเฮ็ดนะครับ นี่ครับคือตัวนี้นะครับ ผมสิรีวิวให้เบิ่งสุดปีสิบกีเลยครับ นี่ครับ
ไม่อยู่ไม่อยู่
นี่ก็คือพิณตัวพิณโป่งตัวแรกที่ผมเฮ็ดนะครับ ที่เฮ็ดเป็นนะ เฮ็ดได้ปีกว่าแล้วครับ เอออย่าฝืมนะครับ ผมบ่ถนัด อ่ะครับ นี่ครับ ตัวไปนี่ก็เป็น นี่พิณไฟฟ้าตัวแรกของผมตั้งแต่ผมอยู่ป .สี่ พู้นนะครับนี่ ตอนนี้อยู่ม .หนึ่งแล้วจักปีแล้ว เออผมอยู่ม .สอง ครับ สามปีแล้ว เป็นสามบ่วะ ฮะก็ยาก ครับ นี่แหละครับ สี่ปีแล้วครับประมาณสาม ฮอดสี่ปีแล้วครับนี่ พิณตัวนี้ ได้มาตอนป .หก ตอนแข่งพิณได้เป็นระดับภาคครับ มือพิณห่างๆให้ครับครูพลวัตครับให้ ครับ อันนี้อันนี้ก็ตั้งแต่ลำโพงตัวแรกของผมครับหัดพิณตั้งแต่แรกๆเลยครับนี่ พอผมซื้อมาจากประเทศจีนครับ กับเก่าซ้ำหลุดห่างไปแล้วครับ คันเว้าพื้นแล้วซ่อมได้บ่ซ่อมได้ครับเรื่องซ่อมบ่เป็นครับ ครับ ต่อมานะครับ ผมก็นี่ครับคีย์บอร์ด ตั้งแต่พอผม เฮ็ดงานบูไนครับยี่สิบปีขึ้นหลังครับตัวนี้ยังใส่ได้ดีเด้อครับ ผิดแต่ว่าถ่านเบิดครับ นี่ปุ่มเปิดมัน มันก็กดได้ตามซุอย่างครับนี่ เปิดซาวก็ได้คุมเบสก็ได้ครับ แต่ว่าผิดแต่ว่าถ่านเบิดจั่งซื้อมาคัน ไว้โอกาสหน้าครับเดี๋ยวผมจะซื้อถ่านมาลองเล่นให้เบิ่งครับ <coughs> ต่อไปนะครับ ลำโพงตัวนี้ครับซื้อมาจากอุดรครับในร้านหยังบุครับ ผมฝากเยี่ยผมไปซื้อให้ ครับลำโพงตัวนี้ ส่วนลำโพงตัวนี้ไปซื้ออยู่ เส้นทันบ่ ครูพลวัตพาไปซื้อครับนี่ ครับ ต่อไปกะลำโพงตัวนี้นะครับลำโพงยาว นี่ก็มีกะเก่าแล้วครับมันก็ใส่ได้ดีครับเบสดังตึบๆดีครับ เสียงมันจะใส่ครับต่อไปอันนี้กะ โหวตครับนี่ซื้อมาจากหนองคายนะครับร้อยหนึ่งยังใส่ดีดีครับ เสียงก็จะออกเพี้ยนๆได้ด้วยครับ เสียงก็จะออกเพี้ยนๆ ต่อไปกะ ต่อไปกะ วี แปด นะครับ นี่ ตัวนี้ วี แปด ผมซื้อมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับ วี แปด ตัวนี้ ก็ใส่ได้ดีนะครับ ที่ผมถ่ายคลิปอยู่หนองน้ำก็ใส่ตัวนี้แหละครับ เอเบอร์แมนครับใส่ไอลิก ไอลิกไปใส่วะ เดี๋ยวนะครับนะ เนี่ยครับ มันก็ใส่ได้ตามทุกอย่างครับนี่ตัวนี้เป็นเสียงกีตาร์เสียงอะไรมันบ่ดังครับมันต้องเติมเสียงต่อ ครับ ต่อไปนี่ก็เป็นกลองครับพอผมซื้อมาให้สองปีที่แล้วครับ ดังดีครับนี่ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เบิ่งทีหลังนะครับเสียงกลองผมนี่
เสียงพิณด้วย
นี่ครับ นี่เพราะว่ามันก็เป็นกลองไฟฟ้านะครับพันกว่านี่แหละครับ ครับ
ซื้อชอบเป็น
ต่อไปอันก็สิเป็นลำโพงตัวนี้นะครับ ครูพจน์วัฒน์ให้ผมมาครับ ตอนผมท่านมีลำโพงครับ ตอนลำโพง ตัวนี้กับตัวนี้ห่างตอนท่านมีตัวนี้ครับ ตอนท่านมีรุ่นนี้ เพิ่นเพิ่นให้เอามาซ้อมครับ มาซ้อม ครับ มาซ้อมก็ซ้อมไปนะครับบ่ค่อยได้บายครับ
บริจัก
มันเก่าแล้วครับต่อไปก็ สิเป็นไม้นะครับไม้ครับ
ไม่เก่าแล้ว
เสียบ นี่ก็เว้าดังดีขึ้นอย่างนี้ด้วยครับ เสียบใส่เอลิกอัดกันเลยครับ ครับต่อไปก็เป็นไม้ลอยนะครับ ไม้ลอยนี่ที่สีคู่กับตัวนี้ครับ ตัวนี้มันก็ห่างคือกันครับเอ้ยมันบ่ได้ห่างหรอกครับหาสายซัดบ่ได้ อ๋อ หาสายซัดบ่ได้ครับ ใครมีสายซัดนะเอามาให้เด้อ สีต่ออะไรครับ ว่าผมสิเก็บไว้โอ้มันเก่าตะโดนแล้ว ตัวนี้เต็บปห้าพุ่นละครับครูพลวัฒน์พาไปซื้อ
ปห้า
อันนี้กีตาร์ก็ขอมาจากไทยพี่น้องครับอยากได้ตะกี้ ตะวังอยู่ปสามหมดแล้วครับก่อนกิน อยากได้ครับนี่ นะครับผมพิณตัวนี้ก็ ผมก็บ่ค่อยได้ ผมได้ออกคลิปเดียวดีโบราณครับพิณ
และพี่ก็ขายคลิปด้วย
นี่ครับ
ขายคลิปด้วยใช่ไหม
อันนี้ก็ดังดีนะครับ ครับ นี่ก็ดังคือกันครับนี่ คือว่าพิณทุกโตดังสุโตใส่ได้สุโตครับ ตั้งคล้ายๆไล่สึงนะครับ พิณตัวนี้จะเป็น ลูกบิดใหม่นะ ลูกบิดใหม่ที่แรกเป็นลูกบิดใหม่แปลงอันนี้ครับเป็นลูกบิดใหม่แต่ว่าเปลี่ยนเป็นลูกบิดนี่ครับ นี่ ครับ ครับ พิณตัวนี้ไฟฟ้าสายขาดแล้วก็บ่ทันได้เปลี่ยนคอนแทคนี่ที่แรกว่าแม่นจั่งซี้ครับ นี่มันเป็นขอบดำอันนี้ ครูพลวัตเปลี่ยนให้ครับดังดี ดังดีครับย่องอะใส่ได้โดนครับย่องนี่ สายนี่ผมสายกลางผมท่านเปลี่ยน ตั้งแต่ได้พิณมาใหม่ๆพุ่นล่ะครับท่านขาดแต่เทียอยู่สายกลาง นอกนั้นขาดเบิดว่าขาดแต่สายกลาง <laughs> ครับ นี่โอ้ ครับ ผมขอ ลาไปเท่านี้นะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามผมนำนะครับ